รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองพัทยาจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ด้วยมนต์เสน่ห์ของชายหาดที่สวยงาม การท่องเที่ยวที่ครบวงจร มนต์เสน่ห์ที่ทำให้พัทยาไม่เคยหลับไหล แต่ผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวที่เคยหลั่งไหลมาเที่ยวพัทยาลดลง จากข้อมูลพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพัทยาถึงกว่า สิบหก ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นชาวจีน รัสเซีย เกาหลี อินเดีย และเยอรมัน สร้างเม็ดเงินกว่า สองแสน ล้านบาท ห้องพักกว่า หกหมื่น ห้องถูกจอง อย่างน้อยร้อยละแปดสิบ ตลอดทั้งปี แต่ผลจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลับกลายเป็นศูนย์ มีเพียงนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ยังคงสร้างรายได้ประคองธุรกิจในพัทยา และเมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย พร้อมกับสัญญาณการเปิดประเทศของรัฐบาล ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นมา เมืองพัทยาจึงเริ่มจัดกิจกรรมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นงานพลุนานาชาติ พัทยามิวสิกเฟสติวัล และกิจกรรมที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของเมืองพัทยาทุกปี นั่นก็คืองานพัทยา Countdown
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศของชายหาดเมืองพัทยานะครับในช่วงวันหยุดยาวของกลางเดือนธันวาคมครับก็จะเห็นนะครับว่าบรรยากาศนั้นนักเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มมาเที่ยวกันประปรายนักเที่ยวชาวไทยก็เริ่มมาเที่ยวกันอย่างคึกคักทีเดียวนะครับสำคัญครับเมืองพัทยานั้นค่อยความสำคัญนะครับกับการท่อง New Normal โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้ช่วงไฮซีซั่นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ครับครับอยากสอบถามถึงรูปแบบการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ของเมืองเมืองพัทยาครับ
คือพัทยา Countdown ปีนี้เนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกับในทุกๆปี
ครับ
นะครับแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยจะจะเหมือนกันก็คือจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด
ครับ
ธันวาคมนะครับที่บริเวณแหลมบาลีไฮหรือว่าที่เขาเรียกติดปากกันว่าลานสีฟ้านะครับที่แหลมบาลีไฮนะครับก็อยู่ด้านหลังตรงนี้ฮะหน้าป้ายพัทยาซิตี้นะครับบริเวณนี้ที่เราจะใช้สำหรับในเรื่องของการจัดกิจกรรม
อืม
Countdown ของเรา นะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างจากปีที่แล้วก็คือทุกปีเราจะจัดที่บริเวณแหลมบาลีไฮหรือแหลมพัทยา ที่เดียวสามวัน
ครับ
นะครับแต่ในปีนี้เนี่ยเราได้ไปจัดที่เกาะล้านด้วยนะครับอีกหนึ่งวันก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับจะมี Countdown ที่เกาะล้านแล้วก็จะมีการจุดพลุ เช่นเดียวกับที่แหลมพัทยาหรือแหลมบาลีไฮ นะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของสิ่งที่แตกต่างกันจากในทุกๆปี นะครับซึ่งที่เกาะล้านก็จะมีทั้งในเรื่องของการแสดงดนตรีมีกิจกรรม นะครับแล้วก็มีถนนคนเดินนะครับของชาวเกาะล้านนะครับซึ่งก็จะทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพัทยาก็ดีหรือว่าเดินทางไปที่เกาะล้านในช่วงคืนวันที่สามสิบเอ็ดหรือว่าในช่วงวันหยุดติดต่อกันช่วงนั้น นะครับก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศอีกแบบหนึ่งซึ่งก็เป็นครั้งแรกของเกาะล้านที่ได้มีการจัด Countdown
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะมีการนำเรือบาสไปจอดกลางทะเล
อืม
นะครับแล้วก็จะจุดพลุเวลาเดียวกันกับที่บริเวณแหลมบาลีไฮ
ครับ
นะครับต่างกันแค่ว่าเกาะล้านจะมีเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดวันเดียวตอน
อ๋อ
Countdown นะครับบนฝั่งก็จะมียี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่
อืม
กระจายไปในแต่ละพื้นที่แล้วก็เกาะล้านเนี่ยจะเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับตั้งแต่ ทางรัฐบาลจัดให้มีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยนะครับเราก็ทำโครงการเกาะล้านแซนด์บ็อกซ์ของเรานะครับซึ่งก็จะเป็นต้นแบบ
ครับ
นะฮะในเรื่องของทางด้านการท่องเที่ยวนะฮะของเมืองพัทยาโดยเฉพาะท่องเที่ยวทางทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเขาเราในในปีนี้
อืม
ก็จะมีความสนุกสนานทั้งบนฝั่งแล้วก็ที่เกาะล้านแล้วก็จะชมพลุทั้งบนเขาทัพพยาแล้วก็บริเวณกลางทะเลที่เกาะล้านด้วยครับ
ครับ ครับ แล้วในส่วนของของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวล่ะฮะ มีเงื่อนไขหรือว่าต้องมีการคัดกรองอะไรเป็นพิเศษยังไงครับ เมื่อมาตรการป้องกันโควิด
ก็ ใช่ครับก็ก็จะเป็นสองรูปแบบ
ครับ
นะครับสองพื้นที่เหมือนกิจกรรมที่เราจัดอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
ก็คือที่เราเรียกว่าบริเวณ event zone ก็คือบริเวณหน้าเวทีหรือว่าสามารถสัมผัสใกล้ชิดกับทางทางศิลปินได้ ซึ่งก็จะจัดเก้าอี้ประมาณพันตัวไม่เยอะนะครับซึ่งก็จะจัดเก้าอี้ประมาณ หนึ่งพัน ตัว
อืม
นะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Festival Zone ก็คือบริเวณรอบๆนะครับที่มีการจัดนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบหรือว่าผู้ที่อยากจะมาร่วมงาน นะครับได้สามารถที่จะเข้ามาสัมผัสกับงานได้
ครับ
นะครับซึ่งใน Event Zone นั้นก็จะมีการตรวจค่อนข้างที่จะเข้มนะครับก็คือประการแรกก็
อืม
วัคซีนสองเข็ม
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของ เอ ที เค นะครับแล้วเราดูจากหมอพร้อมนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนแล้วมีการตรวจวัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอล์
อืม
นะครับและในพื้นที่บริเวณจัดงานใน event zone ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาด นะครับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ถ้าหากท่านลุกไปเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดเหมือนกับที่เราจัดในพื้นที่ที่เราจัดงานมาตั้งแต่สัปดาห์แรก
ครับ
มาจนถึงปัจจุบันนี้ในทุกสัปดาห์ของพัทยา
อืม
นะครับอันนี้ใน event zone เราค่อนข้างที่จะเข้ม
ครับ
นะครับในใน festival zone ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับใน festival zone เนี่ยเพราะในพื้นที่ที่เราจะจัดถ้า Countdown ในครั้งนี้เนี่ยคือบริเวณ แหลมบาลีไฮเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีรั้วรอบขอบชิด นะค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถ บริหารจัดการพื้นที่แล้วก็กำหนดเส้นทางในการเดินของผู้ชมได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใน Festival Zone ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยในการที่จะเข้ามาก็ต้องปฏิบัติตามกฎเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม
อืม อืม
นะครับสวมแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่อง COVID free setting นะครับหรือว่า Universal Prevention ที่รัฐบาลได้ประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเนี่ย ก็จะเป็นมาตรการที่เราจะขอความร่วมมือและมีเจ้าหน้าที่
อืม
นะครับคอยสอดส่องดูแลอำนวยความสะดวกนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา
ครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าในทุกเทศกาลทุกกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งนี่ในที่บริเวณแหลมบาลีไฮครั้งนี้เนี่ยเราจะมีพื้นที่ สำหรับ ในการ ให้บริการทางด้านอาหาร นะครับซึ่งก็จะมาจากในเรื่องของทางชุมชนกลุ่มผู้ประกอบการ
อืม
นะครับบริเวณในในเมืองพัทยา นะครับก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มา ชื่นชมหรือว่ามาชมในกิจกรรมต่างๆในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเราเนี่ยนะครับก็จะได้มีในเรื่องของเรื่องอาหารการกินเครื่องดื่ม นะครับสำหรับที่จะ ได้ บริโภคเนี่ยนะครับในระหว่างที่ก่อนงานระหว่างมีการจัดงานซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนเราด้วย
ครับ
นะครับซึ่งทางพ่อค้าแม่ค้าก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมีหมวกถุงมือเจลแอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็จะต้องมีมาตรการในการที่จะป้องกันด้วย
ครับ
นะครับอย่างอย่างเช่นในประการแรกที่ ทุกคนต้องมีคือตรวจเราตรวจ เอ ที เค
อืม
ให้กับผู้ประกอบการค้า
ครับ
นะครับที่อยู่ที่อยู่ในโซนอาหาร แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ทำมาทุกกิจกรรม ใน event zone นักแสดง staff ทีมงานทั้งหมด
อืม ครับ
ต้อง เอ ที เค ทุกวัน
อืม
นะครับเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่เราจะได้ รู้ว่าในส่วนของผู้ที่เข้ามา มีส่วนร่วมนะครับมาร่วมกันในการที่จะ สร้างความสุขให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนก็ต้องปลอดภัยเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เราถือปฏิบัติมาตั้งแต่ตอนต้นตั้งแต่เปิดประเทศเนี่ยเราก็ยังคง ดำเนินการหรือว่าปฏิบัติต่อแล้วก็ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ
ครับก็ฝาก นักท่องเที่ยวนะครับพัทยาก็เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับเราต้องเรียกว่าระดับโลกนะครับในแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาจากทั่วโลกมาในพัทยานะครับเรามีของดีในประเทศที่คนเดินทางเป็นหลายชั่วโมงเพื่อมาท่องเที่ยวและปัจจุบันอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับชายหาดของเราก็กว้างใหญ่นะครับแล้วก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่มากนะครับเหมือนแต่ก่อนนะครับฉะนั้นท่านก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ด้วยมาตรการการป้องกันต่างๆนะครับที่เราปฏิบัติกันมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วเราเรียนรู้กับการอยู่ด้วยร่วมกันกับโควิดแล้วฉะนั้นมาเที่ยวพัทยาปลอดภัยนะครับแล้วเราก็มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวดีๆมากมายนะครับก็อยากให้เข้ามาในพัทยากันครับขอบคุณครับ
ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวในเมืองพัทยาส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวไทยนะครับเราจับตลาดไทยก่อนนะครับเนื่องจากนักท่องเที่ยวต่างชาติยังเข้ามาในเมืองพัทยาค่อนข้างจะน้อยนะครับกิจกรรมที่เรามีผ่านมาตลอดนะครับนอกจาก Countdown ก็คือว่าเรามีกิจกรรมในเมืองพัทยาทุกอาทิตย์นะครับกิจกรรมหลักสุดท้ายของเราส่งท้ายปีใหม่รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือกิจกรรม Countdown นะครับซึ่งเราคาดหวังว่าจะเป็นกิจกรรมนี้จะทำให้คนเป็นนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาในหลั่งไหลเข้ามาในเมืองพัทยาค่อนข้างจะเยอะนะครับมากพอสมควรและเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็มีความสุขส่งส่งท้ายปีด้วยกันซึ่งคนในเมืองพัทยาเองก็คงอาจจะออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็เที่ยวในงาน Countdown เมืองพัทยาอยู่แล้วนะครับผมก็ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกนะครับก็ทำให้กลายเป็นมีปริมาณคนนะครับเข้ามาในเมืองพัทยาค่อนข้างจะเยอะนะครับสิ่งที่เราหรือทุกคนกังวลก็คือการควบคุมโควิดนะครับ มาตรฐานที่เรามีนะครับจะเห็นได้ว่าทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเมืองพัทยามีการจัดกิจกรรมนะครับตลอดมาแล้วก็มีการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิดได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงาน Countdown เนี่ยผมก็เชื่อว่าทางเมืองพัทยานะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะสามารถควบคุมโรคระบาดโควิดได้ดีเช่นกันครับผม
คิดว่าเอ่อเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การใช้จ่ายจำนวนนักเที่ยวถ้าเทียบกับก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยเราน่าจะฟื้นกลับมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับปีนี้
ตอนนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเมืองพัทยาเองนะครับช่วง high คือตุลานะครับตุลาธันวาพฤศจิกาธันวามกรานะครับจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ แปดแสนถึงหนึ่งล้านคนนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเราเปิดเมืองมานะครับประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคาดหวังจากนักท่องเที่ยวไม่ได้นะครับเราต้องคาดหวังจากนักท่องเที่ยวไทยนะครับในเมื่อชาวต่างชาติไม่มากิจกรรมส่งเสริมการขายของเมืองพัทยาทั้งหมดนะครับจะเป็นกิจกรรมที่เน้นไปทางนักท่องเที่ยวไทยก่อนจับตลาดไทยก่อนนะครับอย่างน้อยเนี่ยในช่วง weekend เนี่ยเรายังมีนักท่องเที่ยวไทยเข้ามานะครับเพื่อจะพยุงธุรกิจของเราต่อไปส่วน weekday เนี่ยเราคงต้องหาทางออกกันต่อไปเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยไม่ได้เข้ามานะครับแล้วก็อยากจะให้รัฐบาลส่งเสริมให้มีวันหยุดนะครับในช่วง ระหว่างสัปดาห์นะครับไม่ใช่แค่เน้นแค่ weekend อย่างเดียวนะครับแล้วก็กิจกรรมส่งเสริมการขายของเราเนี่ยก็เน้นในช่วงระหว่างสัปดาห์ด้วยเช่นกันนะครับจะเห็นได้ว่าผู้ประกอบการธุรกิจในเมืองพัทยาเนี่ยหลายๆร้านหลายๆโรงแรมนะครับปรับ ปรับตัวนะครับมาเน้นธุรกิจทาง weekday มากขึ้นนะครับจะเห็นว่าตามคาเฟ่ตามร้านอาหารเนี่ยในวันธรรมดาเนี่ยจะมีคนหรือเป็นนักท่องเที่ยว กลุ่มวัยรุ่นนะครับเข้ามาใช้บริการกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารูปแบบการทำธุรกิจเปลี่ยนไปนะครับเราจับตลาดไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไปอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงสี่สิบ นะครับแล้วซึ่งพวกนี้อาจช่วงนี้อาจจะเป็นการทำเขาเรียก work work from home หรือ work vacation นะครับก็คือมาใช้สถานที่โรงแรมร้านอาหารในวันธรรมดาทำงานนะครับก็ทำให้การที่ปรับตัวมาในรูปแบบลักษณะนี้ทำให้ธุรกิจของเราอยู่ได้ครับ
ครับ ในส่วนผู้ประกอบการเองเนี่ยเราเราได้มีการเตรียมความพร้อมหรือว่าคาดหวังกับกิจกรรมในครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในการจัดกิจกรรมของเมืองพัทยามานะครับตั้งแต่พัทยา Music Festival นะครับ พัทยา Firework นะครับเทศกาลพลุเทศกาลพลุพัทยานะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีงานเดินกินถิ่นนาเกลืออีกแล้วก็เดี๋ยวจะมี พัทยา Festival แล้วก็พัทยา Countdown ตรงเนี้ยเป็น เอ่อเรียกว่าอะไรแรงกระตุ้นหลักให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเมืองพัทยาเลยผมผมผมดีใจมากที่ทางเมืองพัทยามีการจัดกิจกรรมนะครับ อัดแน่นทุก week ทุกสัปดาห์นะครับเพราะว่าตอนนี้ใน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 เมืองพัทยาเราเองนะครับเอ่อต้องเรียกว่าอะไรเอ่อโดยแต่ก่อนเราอ่ะพึ่งพาการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นหลักนะครับพอตอนนี้มีกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เอ่อกระตุ้นทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ให้นักให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับ ผู้ประกอบการที่จะทำรายได้นะครับในในธุรกิจครับ
ตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวช่วง Countdown ไว้เท่าไหร่ไหมฮะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างที่ผมผมเรียนนะครับว่าถ้าใน event zone เนี่ยเราก็จะมีเก้าอี้ประมาณพันตัว
อืม
นะครับแต่ในบริเวณรอบๆเนี่ยนะครับก็ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับบริเวณพื้นที่ในการจัดกิจกรรมเนี่ยเป็นพื้นที่ประมาณสักสิบไร่นะครับประมาณสิบไร่เศษๆนะครับก็อาจจะมีพื้นที่
ครับ อ๋อ ครับ
ประมาณสักหมื่นประมาณเราคิดไว้ว่าประมาณทั้งหมื่นตารางเมตรนะครับสำหรับในการที่จะให้ผู้ชมเข้ามานั่งชมกันแบบเว้นระยะห่าง
อืม อืม
นะครับก็เข้าคาดว่าอาจจะมีผู้ชมเข้ามานั่ง ไม่เราคิดว่าไม่มากเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะว่านอกจากในบริเวณ event zone ประมาณพันหนึ่งแล้วรอบๆนอกก็ ในลักษณะอีกประมาณสัก สามพัน ไม่เกิน ห้าพัน แต่นั่งกันแบบเว้นระยะห่างทั่วๆไปเลย
อืม ครับ
นะครับเหมือนที่เราจัดงานกันอยู่ทุกวันนี้บริเวณตลอดชายหาดที่เราจัดกันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ประมาณแสนตารางเมตรเนี่ยก็มีคนนั่งเป็นกลุ่มๆห่างๆอย่างตอนพัทยามิวสิก
ครับ
เราก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าใน event zone เก้าอี้ก็เต็ม
อืม
บริเวณ festival zone ก็ยังมีประชาชน
อืม
นักท่องเที่ยวมานั่งกันแบบเป็นกลุ่มนั่งเว้นระยะห่าง นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพัทยา Countdown ในครั้งนี้ทั้งบนฝั่งทั้งเกาะล้านเนี่ย ผมว่า คาดการณ์ได้ว่าประมาณ ตีแล้วตัวเลขประมาณทัก สองหมื่น คนสำหรับคนที่จะเข้ามา
ครับ
ในบริเวณนะครับ event zone หรือ festival zone กับในพื้นที่ที่เราได้มีการจัดไว้
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ปีที่ผ่านมาครับที่เมืองพัทยาซึ่งเป็น World Destination จุดหมายปลายทางระดับโลกนั้น ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เคยหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมากก็ลดน้อยลง แต่หลังจากได้รับสัญญาณจากภาครัฐครับในการเปิดประเทศ เมืองพัทยา ชาวเมืองพัทยารวมถึงผู้ประกอบการ เขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ว่ามาเที่ยวพัทยาแล้วนั้นจะปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่ผมถือว่าสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือการผ่อนคลาย นะครับบรรยากาศของการควบคุม
อืม ครับ
นะครับของสบค ให้กับสถานประกอบการนะครับมากขึ้น
อืม
ภายใต้การกำหนดมาตรการในการกำกับดูแล
อืม
นะครับคือผมผมผมไม่ได้เรียกร้องว่าต้องเปิด นะครับจะต้องปล่อยผ่อนคลายแบบไม่มีมาตรการ
ครับ
นะครับอย่างเช่นในการเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ นะครับก็ถือว่าต้องต้องมีการควบคุมหรือว่าในเรื่องของสถานสถานบริการสถานบันเทิง
อืม ครับ
นะครับอยากให้มีการกำหนดมาตรการออกมาเลยว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างคนที่จะเข้าไปในสถานบันเทิงได้
อืม
ต้อง เอ ดี เค ทุกคน
อืม
นะครับอย่างน้อยถ้าเราตรวจ เอ ดี เค ทุกคนเนี่ยเราก็รู้ได้เลยว่าคนที่จะเข้าไปใช้บริการในสถานที่นั้นเนี่ย ไม่อยู่ในสภาวะที่แพร่เชื้อ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราตรวจ เอ ที เค ก็สามารถรู้ได้เลยว่า ว่ามีหรือไม่มี
อืม
นะครับและซึ่งอันนี้มันเป็นเป็นมาตรการซึ่งเราเองก็ได้มีการพูดคุย แม้แต่ในเรื่องของการพูดคุยกับผู้ประกอบการในทุกระดับรวมกระทั่งสถานบันเทิง นะครับที่ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตรงนี้เองเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นการเยียวยา นะครับให้กับผู้ประกอบการ หรือว่าในเรื่องของผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้สามารถประกอบกิจการได้เขาก็มีรายได้เข้ามาซึ่งก็ไม่ใช่แต่เจ้าของกิจการอย่างเดียวที่จะมีรายได้นะครับก็คือพนักงาน นะครับลูกจ้างหรือแม้แต่ เจ้าของหอพัก ร้านขายของนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของตามตอกซอกซอยเพราะว่า จะเป็นการใช้จ่ายของของอีกอีกระดับหนึ่งนะครับ สำหรับในเรื่องของ ระบบเศรษฐกิจตั้งแต่รากหญ้าขึ้นมา
ครับ ในส่วนที่ผ่านมาครับการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเที่ยวเรื่องของการป้องกันโควิด เรื่องของมาตรฐานชาเรื่องการฉีดวัคซีนเราได้เตรียมความพร้อมดำเนินการอะไรบ้าง
อ๋อไอ้ตรงส่วนนี้นะครับผู้ประกอบการของพวกเรานะครับ คือ ตั้งแต่ที่มีการเริ่มการฉีดวัคซีนทุกคนก็อยู่แล้วนะครับหนึ่งให้ตัวเองก่อนสองครอบครัวสามคนในที่ทำงานหรือคนใกล้ตัวเราทุกคนก็จะพากันไปตรงไหนที่ได้รับวัคซีนได้เร็วนะครับเพื่อที่จะทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ในมาตรการในการที่ถ้าเกิดจะกลับมาเปิดให้บริการได้หรือประกอบกิจการได้ทุกคนต้องได้รับวัคซีนนะครับตรงส่วนนี้คือตอนนี้เมืองพัทยาผมมองว่าได้รับวัคซีนเกินสองเข็มเนี่ย วัคซีนครบสองเข็มเนี่ย มากกว่าแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็จะได้รับวัคซีน booster เข็มสามแล้วด้วยนะครับตรงส่วนนี้เรื่องของวัคซีนไม่ต้องห่วงเลยนะครับในการที่ผู้ประกอบการเมืองพัทยาที่ รอต้อนรับแล้วก็ เรียกอะไรคลีนและปลอดภัยนะครับในส่วนเรื่องมาตรการอื่นๆเราทำปฏิบัติตาม ทางสบคกำหนดการหรือทางสาธารณสุขกำหนดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เช็คไปทางเพื่อนสมาชิกโรงแรมนะครับ ยอดจองเข้าพักในช่วงเทศกาล Countdown เนี่ยตอนนี้ตัวเลขค่อนข้างดีนะครับ เราเช็คไปเนี่ยตอนนี้ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
นะครับ เราก็คาดหวังว่าถ้า สถานการณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ก็ตัวเลขเข้าพักช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะดีนะครับ ก็หวังว่าจะเต็มนะครับในช่วงปลายปีครับ
ส่วนใหญ่เป็นเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
อ๋อตอนนี้ยังส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นคนไทยนะครับ ชาวต่างชาติที่กลับมายังมีจำนวนไม่มากนะครับ
แสดงว่าในช่วงแบบนี้เนี่ยไทยเที่ยวไทยเนี่ยถือว่าสิ่งสำคัญเลย
ครับก็ ตอนนี้เราคงต้องยึดตลาดไทยเป็นหลักนะครับ เพราะว่าการเดินทางจากต่างประเทศเนี่ยยังค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบนะครับ แล้วก็ยังมีการระบาดในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ แม้แต่ประเทศเราเองก็ยังมีการระบาดอยู่ ฉะนั้นถ้าเกิดควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็มาตรการกลับเข้ามา ที่ทางรัฐออกมาตรการออกมาเนี่ยถ้ามีการผ่อนปลนมากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเพิ่มขึ้นครับ
เอ่อต้องแจ้งอย่างนี้นะครับตั้งแต่มีการระบาดโควิดขึ้นมานะครับภาคเอกชนในเมืองพัทยาหรือภาคการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้เป็นคลัสเตอร์ของการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อโควิดเลยนะครับตัวทางสถานประกอบการเองเนี่ยพยายามจะเข้ามาตรฐานชากับชาพลัสนะครับพยายามผลักดันให้หรือเอ่อพยายามผลักดันหรือส่งเสริมให้พนักงานในสถานประกอบการเนี่ยไปรับวัคซีนให้ครบนะครับแล้วก็มีมาตรการมาตรมาตรการควบคุมโควิดในสถานประกอบการค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าถ้าเราเองเป็นคลัสเตอร์เกิดการระบาดจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่มั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ประกอบการเองนะครับหรือพนักงานในสถานประกอบการเองอ่ะก็ต้องมั่นใจก่อนอย่างอย่างที่บอกนะครับเราเองก็กลัวติดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเองกลัวติดนะครับเราเรากลัวโควิดแปลว่าเราก็จะไม่ติดโควิดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสถานประกอบการหรือพนักงานเองนะครับให้ความสนใจแล้วก็มั่นใจแล้วก็กลัวที่จะติดนะครับเราก็จะไม่ติดนะครับแล้วเราก็สามารถดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาได้ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาและปฏิบัติตนตามมาตรการที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้นะครับก็จะแปลว่าทั้งคนที่เข้ามาใช้บริการและคนที่บริการเนี่ยไม่ติดโควิดก็จะทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพื้นที่ท่องเที่ยวที่ปลอดภัยนะครับก็จะเห็นว่ายอดการติดโควิดในเมืองพัทยาเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับการฉีดวัคซีนในพื้นที่ของเราเนี่ยค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในสถานประกอบการนะครับทั้งๆที่แค่มาตรฐานชาเนี่ยกำหนดไว้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทางเมืองพัทยาเนี่ยผลักดันให้ครบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม
ครับ
ก็ทำให้เข้าใจได้ว่าเมืองพัทยาเนี่ยปลอดภัยนะครับผม
ครับ
ณวันนี้เนี่ยนะครับผมถือว่าสถานการณ์ ของโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าเราจะมีโอไมครอนมาเนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่ายังยังอยู่ใน สถานการณ์ที่ ควบคุม นะครับควบคุมได้แล้วก็อยู่ในข้อจำกัดนะครับถ้าเราถ้าเราดูว่าตัวเลข ที่ที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นในชลบุรีเนี่ย นะครับหรือแม้แต่ในบางละมุงพัทยาตัวเลขของ ผู้ที่ติดเชื้อก็ยังไม่ใช่ว่าเป็นนัยยะที่สำคัญมีการลดลงไปด้วยภาพรวมของประเทศก็ยังอยู่ใน ใน ตัวเลขที่ที่เราติดตามกันอยู่เนี่ยอันนี้เป็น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 อย่างแรกที่เราจะต้อง มีส่วนร่วมทุกคนนะครับเพื่อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกคือต้องขอความร่วมมือนะครับไปทางพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการที่จะ ใช้คำพูดง่ายๆว่าการ์ดไม่ตกนะครับการป้องกันแบบครอบจักรวาลหรือว่า COVID free setting นะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรืออะไรต่างๆนี่จะเป็นการป้องกันไม่ใช่ภาพรวมอย่างเดียวนะครับเราเราป้องกันตัวท่านเองครอบครัวคนที่ท่านรักแล้วก็จะเป็นภาพรวมในการป้องกันของทั้งประเทศนะครับก็อยากจะกราบเรียนขอความร่วมมือกับทุกๆท่านผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เราทำกันจนเป็นนิสัยแล้วล่ะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของเมืองพัทยาเองเราพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่าน นะครับภายใต้มาตรการที่เป็นมาตรฐานสบคภายใต้มาตรการที่เรา ได้มีการกำหนดขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็เช่นเดียวกันเพื่อความปลอดภัยของท่าน นะครับแล้วก็เพื่อท่านจะได้มาท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับและอย่างเช่นในช่วงที่เรากำลังก้าวจะเข้าสู่ ปีใหม่ นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยนะครับเราก็จะได้มา ได้สัมผัสกับบรรยากาศได้มาท่องเที่ยว นะครับเพื่อที่จะเป็นการผ่อนคลายนะครับสร้างความสุขให้กับ ตัวท่านเองและครอบครัวและสิ่งที่สำคัญก็คือจะเป็นบรรยากาศที่ดีของประเทศนะครับว่า ประเทศไทยเราเปิดแล้วนะครับพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวคนไทยเราเองก็เดินทางท่องเที่ยวบนมาตรการที่ทุกคนก็ปฏิบัติตามก็ถือว่าเพื่อความสุขของทุกคนบนบนมาตรการก็อยากจะเชิญทุกท่านมา พัทยา นะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของการท่องเที่ยวใน ที่ที่ท่านอยากต้องการที่จะไปเที่ยวเพื่อความสุขในช่วงปีใหม่ นะครับแต่ถ้ามีเวลาพัทยามาง่ายมาใกล้นะครับแล้วก็เรายินดีที่จะต้อนรับทุกๆท่าน นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านได้มา มีความสุข นะครับมาร่วมกันสนุกสนานที่พัทยานับตั้งแต่วันนี้จนถึงพัทยา Countdown ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ
ครับนี่แหละครับความร่วมไม้ร่วมมือนะครับของทั้งเมืองพัทยาของทั้งภาคเอกชน ในการที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในการที่จะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มา Countdown ทั้งที่เมืองพัทยาและที่เกาะล้าน แต่สิ่งสำคัญก็คือตัวนักท่องเที่ยวเองนะครับมาเที่ยวแล้วอย่าลืมว่าต้อง New Normal การ์ดไม่ตก แล้วต้องจำเลยนะครับว่าต้อง Universal Prevention แล้วอย่าลืมนะครับ Countdown ปีนี้เจอกันที่พัทยาครับ